ศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย
ค่ะขอเรียนเชิญท่าน
ท่านศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นประธานการประชุม
เรียนท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรี ท่านรองนายก ท่านเลขานุการนายก
ท่านท่านประธานคณะกรรมการสรรศึกษา ท่านคณะกรรมการสรรศึกษา และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ในนามของคณะกรรมการจัดงาน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนทีขอขอบพระคุณท่านศักดิ์ชัยวิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นอย่างให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ความยินดีในความสำเร็จของนักเรียนทุกระดับชั้น สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ ในความสำเร็จของตน สาม เพื่อให้นักเรียนรักและผูกพันกับสถานศึกษา และเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติของนักเรียน ห้า เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา โดยปีการศึกษาในแต่ละระดับชั้นดังนี้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน เก้าสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสี่ คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่าน
ชัดเจนมาก
หมู่บ้านจอมบึง นางสาวเดินสาขาการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นางสาวจอมบึง นางสาวมินวนาสิงห์บรรดา สาขา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับพิธีมอบเกียรติบัตร ของโรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลห้า พหลโยธินรามินทรภักดี ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า โดยมีนายเรืองชัยเนตรปฐมพร รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นางสาวนิพาพร กิษณะเสรณี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นายสุพจน์อินแสง ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นายชานุรัตน์ชัยรัตนเวโรจน์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา นายศรีวิชัยทรงสุวรรณ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลห้า คณะกรรมการสถานศึกษาผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ชั้นอนุบาล สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ร่วมพิธี รวมทั้งศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เพื่อแสดงความยินดีในความสำเร็จของนักเรียนทุกระดับชั้น และเพื่อความสำเร็จของตนเอง และเพื่อให้นักเรียนมีความรักความสามัคคีต่อกัน และมีความผูกพันกับสถานศึกษาของโรงเรียนของตนเอง อีกทั้งให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา จากนั้นนายศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีก็ได้มอบเกียรติบัตรนะครับ ผลการเรียนดีเด่น พร้อมกล่าวให้โอวาทกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทุกระดับชั้น ซึ่งการจัดการศึกษาก็เปรียบเสมือนการวิ่งเข้าเส้นชัยด่านแรกในการวิ่งเข้าแข่งขันมาราธอน อย่างน้อยก็เป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จทั้งตัวนักเรียนและครอบครัวต่างก็พึงพอใจและเสริมกำลังใจให้เราพร้อมที่จะวิ่งเข้าหาจุดมุ่งหมายข้างหน้า อย่างไรก็ตามความสำเร็จในครั้งนี้เป็นเพียงด่านแรกๆเมื่อเทียบกับระยะทางที่เราจะต้องวิ่งทั้งหมดในชีวิตของนักเรียน และเป็นกำลังแรงใจ และขอให้นักเรียนที่จบการศึกษาทุกคนมีความสุข และสนุกกับการเรียนรู้ต่อไปอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุด เพราะการศึกษาถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญและเป็นรากฐานของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้นักเรียนทุกคนได้รับการปลูกฝังความรู้ เป็นผู้เรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม เป็นผู้มีความรู้ทางด้านวิชาการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการเรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัย เป็นการปรับและส่งเสริมพัฒนาการความพร้อมสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไปนั่นเอง
เอามือลง
ยอดเยี่ยมมากครับสุดยอดเลย ฝึกวิชาทหารวิชาทหารมาโดยเฉพาะนะครับ ยินดีต้อนรับนะ นายกเทศมนตรี เปิดหน้า
เอาแมสออก
ครับครับก็จะมีคุณครูนะครับจากโรงเรียนเทศบาลห้านะครับ มาคอยให้การต้อนรับนะครับ
ตอนนี้นักเรียนนั่งเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะนักเรียนชั้น
ผู้บริหารเทศบาลเมืองราชบุรียอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
อนุบาลสามนะครับนั่งเก้าอี้เรียบร้อยแล้วมองไปด้านหน้านะครับ อ่า
ตอนนี้น้องนั่งหลังก็มีนะคะคุณครูรบกวน
อันนี้คือพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับ เนื่องในโอกาสนะครับจบการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ โรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดีวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ กับคณะครูอาจารย์นะครับบริเวณด้านนี้นะให้การต้อนรับ นะครับนั่งเป็นเรียงรายเป็นด้วยความเรียบร้อยทีเดียวนะ
เราค่อยบอกนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นั่งตรงๆลูก
อันนี้คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ จบแล้วนะครับนักเรียนทุกคน เยี่ยมมากๆเลยนะครับ นะครับ
การทองแบบครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านศึกษานิเทศหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
สามารถ ติดตามได้เลยครับ ผ่านใน งานนะครับพิธีมอบ
ไม่เป็นไร อันนี้คือลูกค้าตัดผม ตายนะ เด็กนักเรียนนะครับ พิธีกรนะ นี่เป็นบรรยากาศรับมอบเกียรติบัตรนะครับ สำหรับคลิปพิธีมอบเกียรติบัตรโรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดี สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีก็จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับ ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ